โอ้ย เตรียมเอ๋ยเตรียมโตไว้เตรียมโตตายมีคุณค่านอละนาง เมื่อวัดนี้เตรียมปัญญาน้อให้พร้อมเตรียมบุญ ไว้ ให้อุ่นใจ คนเฮาเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยน้อง โอ้ย ลันนาม เมื่อวัดนี้ชีวิตคนเฮานี่มีความตายนั่นเป็นเทียง มันหักเลี้ยงบ่ได้เกิดตายนั่นหักคู่กัน มันหนักเป็นจังสี่มีมาประจำโลกไปไงเอ๋ยมีทุกโศกเดือดหอนหอนสิแก่แม่นจังใด เฮามาเตรียมตัวไว้เตรียมตัวตายเตรียมไว้ก่อนไปทางหน้าบ่เดือดหอนอ่อนซ้อนเจ้าก่อนสิตาย เห็นคนเจ็บคนไข้ตายไปคิดแน่บ่รอกคำเอ๋ยหนีจังใดกะสิพอคอยกะบ่ฟังเด้นอ บางคนตายยังน้อยตายไปแต่ยังหนุ่มพอเป็นสาวรุ่นรุ่นตายแล้วก็แม่นมี บางคนมีเงินล้นตายไปเงินบ่ซอยซื้อชีวิตซอยบ่ได้เงินทองนั่นก็หากลาย บาดว่าตายไปแล้วตายไปได้อย่างแน่คนเฮาเอ๋ยบาดว่าตายแท้ๆเอาหยังให้ก็บ่เอา สิเอาหยังไปได้เฮ็ดจังใดน้อพ่อแม่หาทางแก่กะบ่แก่อย่าหลงเล่นก่อนสิตาย ยังบ่ตายยังเห็นหน้าภาวนาให้เบิ่งแน่หนทางนี้หากสิแก่พระองค์ท่านเพิ่นกล่าวสอน ก่อนสิได้เดือดร้อนในหม้ออเวจีคนเลย ให้เฮามีธรรมะละอบายให้มันได้ พระพุทธองค์ทรงให้แนวทางทำให้ไต คันผู้ใดเฮ็ดได้สิไปนาสิอยู่เย็นเห็นพระธรรมนำทางให้เลือกชีวิตก่อนสิตายเลือกเกิดได้ให้เฮาเบิง เลือกไปทางนาพุ่นถึงมองว่าสิเป็น ทางนรกนั้นเป็นย้อนคนโกรธโมโหแม่เอ๋ย พาตัวเองไปเป็นบาปกรรมบ่มียานจิตใจเลยน้อมองไม่ ไปทางไว้มันต่ำเลยนำความเดือดอ่อนโมโหหายแมนบอดี ไผผู้มีความโลภตัณหาพาอยากดอกคำเอ๋ยไปเป็นเปรตอยากอยู่เรื่อยอยากแล้วอิ่มบ่เป็น อสุรกายนั้นเป็นภพอยู่อบายภูมิ ความโลภคุ้มจิตใจอีกตัณหานั้นพาเต็น คันไว้เป็นสัตว์เสือเดรัจฉานกระทุกมากเด้อแม่เด้อย้อนว่าลงมากลโมโหห้ามกะบ่ฟัง ให้ระวังใจไว้เตรียมตัวตายอย่าประมาทเด้อแม่เด้อ แม่นผิดพลาดประมาทแล้วอบายนั้นเป็นที่หมาย อันว่าความตายนั้นตายไปแล้วอยากเกิดเป็นมนุษย์ประเสริฐแท้ศีลห้าให้รักษา กุศลกรรมนำพร้อมรักษาธรรมอย่าประมาทบ่ผิดพลาดเพียบพร้อมผสมสร้างดอกสวนบุญ มีกองทุนบุญสร้างนำทางอีกแปดอย่างเนใจ เดิน เป็นหนทางเป็นหนทางสว่างแจ้งสวรรค์นั้นผัดมวลหลาย ย้อนว่าบุญหลายแล้วกินทานบ่ได้ขาดบ่ประมาทแท้ๆศีลห้านั้นมันเจริญ ยังมีทางไปหน้าเจริญภาวนา กรรมฐานให้มัน เที่ยง สมาธิเพิ่นว่าไว้สงบแท้แม่ใหญ่เอ้ยไผผู้เคยพบพ่อหนทางแห่งความสงบเด้อแม่เด้อ ความสุขทางจิตใจเพิ่นว่าไปพมพุ่น บุญกุศลส่งให้ภาวนาต่อไปทุกปันใดกะบ่วาง วิปัสสนาหงแจ้งแสงธรรมนั้นกะส่องใจ ทางพระธรรมเปิดไว้อาริยะในหัวใจไปได้ดีมีคุณค่า ภาวนาสืบสร้างนิพพานคุณแม่นที่หมายเด้อยายเด้อโอ้ย โอ้ ก่อนสิตายเตรียมตัวไว้เฮาสิไปทางใดเตรียมใจไว้ให้มันแน่อย่าประมาทแท้ๆและเห็นแล้วให้หำหอนสอนตัวเองให้มันได้สอนจิตใจให้มันแน่เกิดมาตายแท้ๆเฒ่าแก่แล้วก็แม่นตายได้ยายเดิม ขันแม่นเตรียมตัวพร้อมตายไปบ่ได้วางไปทางหน้าที่ว่านั้นสบายแท้แม่ใหญ่เอ้ยให้เฮาพากันสร้างทางธรรมให้ยิ่งใหญ่ อาศัยธรรมโนหงแจ้งเออเออ แสดงไว้ ให้คิดดูคนเฮาเอ้ย โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย เอ้ย ลันนาม
ถ้าแม่นฮักในวัฒนธรรม